อ๋อนาอินเบ็ดเลย
มีแต่ผู้อยากปลูกเว้ย
ว่า เอาว่า
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ กะว่าจะลงคลิปสักวันหนึ่งสัก2คลิปนะทุกคนทำว่าได้จ้าเบลทำไม่ได้จริงๆ คือเบลก็ถ่ายคลิปเยอะมากเลยนะทุกคนแต่เราไม่มีเวลาตัดเพราะว่าหนึ่งเลยเรามาลุยงานขายของด้วยไงช่วงนี้ก็แบบก็มีขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่เข้ามาอุดหนุนแล้วก็เข้ามาติดตามรับชมทั้งให้กำลังใจแล้วก็มาอุดหนุนมากๆทั้งหลายๆคนก็ส่งน้ำพริกมาให้ชิมแล้วก็มีแบบว่าให้เบลอะชิมด้วยเผื่อว่าจะเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้างนะทุกคนอันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาย่างนะทุกคนจากบ้านพี่กุลทองสามัคคีเนาะอร่อยนะทุกคนแต่ว่าเบลรู้สึกว่ามันเผ็ดมากเกินไปมันเผ็ดเผ็ดมากแต่ว่ารสชาติมันครบรสเลยเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยกำลังดีเลยแต่ว่ามันเผ็ดแห้ง <laughs> เบลให้พี่สาวเบลชิมนะ พี่สาวเป็นคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง เป็นคนขายส้มตำก็จริงนะทุกคนแต่ว่ารสมือก็คือรสมือแกตำส้มตำไม่ชิมเพราะว่ามันเผ็ดไงมันเผ็ดมากพี่แบบชิมเข้าไปแบบอู้เผ็ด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 มากก็คือมันเผ็ดจริงๆบางคนก็กินเผ็ดไม่ไหวอะเนาะช่วงตอนกลางวันเบลก็รับพัสดุทั้งกุนเชียงมาส่งทั้งน้ำพริกมาส่งทั้งอะไรหลายๆอย่างทั้งผัดปลาร้านะทุกคนก็คือ ไม่มีเวลาทำคลิปรอบ2เลยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์กันมามากมายก่ายกองทั้งอุดหนุนสินค้าที่เราเปิดสินค้าไปก็มีคนทักเข้ามามากมายก่ายกองเบลก็รับออเดอร์ถึงประมาณตีสี่ <laughs> เมื่อวานเบลก็นอนแบบตีสี่เลยนะทุกคนแบบว่าโอ้โหทุกคนขาตีสามตีสี่เบลก็ยังเขียนออเดอร์ไม่เสร็จเลยส่งของกันชุลมุนมากก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์มากๆเลยนะคะตอนประมาณ5โมงเย็นเบลก็พาเด็กๆออกมาซื้อของเตรียมของนู่นนี่นั่นหลายอย่างทั้งกระปุกเนาะ เบลก็มาซื้อตามร้านนี่แหละทุกคนเพราะว่า ห้องที่เบลเช่าเบลยังทำไม่เป็นกิจจลักษณะเท่าไหร่เบลก็จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ห้องให้มันเป็นแบบว่าที่แพ็คของเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่าบ้านแม่ที่สุราษฎร์น่ะเบลทำไว้เรียบร้อยแล้วมันเหมือนกึ่งออฟฟิศเล็กๆให้แม่ทำเวลาแพ็คของแพ็คสตอแต่ปงแต่ปลาอะไรอย่างนี้เผื่อมีแบบของใต้มาขายก็ ก็แพ็คกันไปนะทุกคนที่อีสานก็มีของอีสานมาขายก็แพ็คกันไปเนาะถึงเราจะอยู่ต่างที่แต่เราก็โทรหากันทุกวันเบลก็ไม่เคยลืมแม่เลยนะทุกคนก็โทรหาแม่ทุกวันก็ประสานงานกันทุกวันคุยทางโทรศัพท์นี่ก็ดีนะแต่ถ้าเบลไปอยู่ในจุดนั้นก็คือหลายคนก็หลายความเนาะ ถ้าแม่มีปัญหาหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปหาแม่แน่นอนไม่เคยลืมกับแม่เบลก็คุยกันทุกวันนะทุกคนประสานงานส่งของกันทุกวันเนาะแดดประเทศไทยทุกคน 41 องศาป๊าดร้อนมากๆเลยเบลไม่เคยเจออะไรร้อนขนาดนี้ขนาดขับรถอยู่เหงื่อแตกพักๆๆๆๆไม่ได้จะไม่อยากพาลูกออกจากบ้านเลยแต่ว่าเด็กๆเขาก็ขอมาเล่นที่สวนสาธารณะเบลก็เลยพามาแล้วก็พามาแวะที่ตลาดเบลมาซื้อพงซื้อผักด้วยได้ผักกะเพราแล้วก็ถั่วแล้วก็ผักคะน้านะทุกคนได้หอมแดงได้พริกป่นได้ เขาเรียกอะไรอ่ะข้าวคั่วหัวหอมนะทุกคนเอาไว้ไปใช้ลุงใช้ลาบอะไรก็ว่าไปเด็กๆเห็นไก่ทอดแม่หนูอยากกินไก่ทอดจ้ะจัดให้จัดสามใหม่เลยจ้ะน่องทอดไม่ละ20 บาทสามใหม่กะ60พาเด็กๆมาจอดแวะที่สนามเด็กเล่นพี่สาวเบลก็มาที่ตลาดทุกเย็นนะทุกคนพี่ก็จะมาตลาดทุกวันมาซื้อของเพื่อจะเตรียมของไปไว้ขายเนาะก็พี่ก็ขับรถมาหาเรานั่นแหละเจอเราที่สวนสาธารณะก็เลยแวะกันนี่ก็มองหากันมันก็ไม่ไกลกันนะเนาะทุกคนก็ดีที่อยู่ได้อยู่ใกล้ๆพี่ด้วยก็ได้เจอกันทุกวันดูแลกันไปเนาะทุกคนมันชีวิตเรามันก็แค่นี้แหละก็ดูแลกันไปเนาะวันนี้ตอนที่เบลนั่งอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะทุกคนเบลนั่งพาเด็กๆเล่นอยู่ตั้งวันนี้ก็ชอบมาเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆที่นี่มากๆเลยเบลก็เลยพามาทุกๆวันเนาะแล้วคราวนี้เบลก็ได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวใจดีที่จังหวัดเชียงรายก็โทรมาบอกว่าพี่อยากซื้อเค้กให้เบลแล้วก็ซื้อไก่ KFC ให้เด็กๆด้วยเบลก็เลยบอกว่าอำเภอนากลางมันไม่มีไก่ KFC <laughs> มันมีแค่ไก่ทอดเหมือนเป็นรถเข็นอย่างนี้แล้วก็เลยเปลี่ยนเอาเป็นพิซซ่าเพราะว่าเด็กๆชอบกินพิซซ่าพี่ก็ดีใจที่แบบเห็นเด็กๆได้กินพิซซ่าเบลก็เลยไปซื้อพิซซ่ามา3ถาดเอากลับไปให้ป้าถาดหนึ่งแล้วพี่เบลก็เอาไปใส่บาตรเหมือนเดิมนะทุกคนก็อนุโมทนาบุญด้วยเนาะ แล้วก็เบลก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ซื้อเค้กให้แล้วก็ซื้อ พิซซ่าให้ด้วยเบลกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกคนมาอวยพรแล้วก็เป็นกำลังใจให้เบลเสมอไม่เคยทิ้งเด็กคนนี้ไปไหนถึงแม้ในยามที่เราท้อแท้หมดกำลังใจทุกคนก็ยังอยู่ข้างๆเบลไม่เคยหายไปไหนเบลนึกว่า เพื่อนเพื่อนในโลกออนไลน์เนี่ยจะไม่มีอยู่จริงเนาะแต่ว่ามันก็มีอยู่จริงนะขอบคุณทุกๆคนที่ยังอยู่ข้างๆและให้กำลังใจเบลเสมอเบลไปซื้อเค้กมาทุกคนเบลก็ไม่รู้หรอกว่าเค้กฝอยทองมันอร่อยบ่เบลก็ Happy Birthday เบลล่าไปเลยจ้ะ สุขสันต์วันเกิดให้เบลล่านะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีเป็นปีที่ 31 ขอให้เป็นปีนี้เป็นปีที่ก้าวไกลแล้วก็พี่สาวจากเชียงรายก็บอกว่าให้นำเทียนมา 9 เล่มปักเพื่อก้าวหน้าก้าวไกลขอให้เบลเจริญรุ่งเรืองก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยเด็กๆก็ช่วยกันเสียบเทียนใหญ่เลยทุกคนไม่เคยเสียบเทียนอะไรแบบนี้นะก็เสียบเทียนประมาณ 9 อันแล้วก็ช่วยกันแบบขมักเขม้นเนาะถ้าเป็นงานวันเกิดน้องอดินจริงๆกับอนาจริงๆก็คงจะสนุกมากเพราะว่าหลานๆเบลทั้ง3คนก็คงจะอยู่ที่นี่เพราะมันก็เปิดเรียนน้องอดินเกิดประมาณวันที่14 มิถุนาแล้วก็น้องอนานี่เกิดวันที่ 7 เดือนกันยานะทุกคนเขาก็จะเบลก็คงจะจัดงานวันเกิดให้ลูกแบบก็มีหลานมีพี่สาวมาอย่างเงี้ยคงจะสนุกกันน่าดูเลยนะทุกคน เราก็จะมาจุดเทียนจุดอะไรฉลองวันเกิดนี่ก็คือครั้งไม่ใช่แบบว่าครั้งแรกหรอกทุกคนเบลก็เคยเป่าอยู่นะเค้กแต่ก็นานมาแล้วแหละแต่ก็เนี้ยในรอบปีที่ 31 ที่เราได้เป่าแบบนี้กับพี่ที่เบลพี่เตยอ่ะเบลก็ยังไม่ได้เคยได้เป่านะพี่เตยก็ถามตลอดว่า อยากเป่าเค้กไหมอยากอะไรไหมแต่นู่นจ้าเราก็ไปเมา มาล่ำมาล่อยกับเพื่อนไปไม่ค่อยกลับบ้านหรอกทุกคนก็คือไม่ได้แบบกับครอบครัวสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นปีนี้เราก็เป็นแม่แล้วเนาะก็มาเป่ากับครอบครัวแล้วกัน
ลอง
4 6 8 9โอเค
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ว่าท่านได้อธิษฐานอยู่
มาม่ายังไม่ได้อธิษฐานเลย
โอ้ยอธิษฐานก่อนเดี๋ยวมาจุดเทียนอีกรอบ
เอาเทียนไปละหอน
ตัว ถ้าหนูจะทำ
ทำ โอเคโอเคโอเค
โทษจ้ะ
น้องจะหยุดใส่ขา ให้มาม่าอธิษฐานก่อนแล้วก็ให้เป่า
เปีย
ให้มาม่าอธิษฐานก่อน ขอพรก่อนลูก โอ้มันทำน่ากินจังเลยพิซซ่าใช่ไหม
กินหมูนี้ เดียว
เดี๋ยว
จุดอีกจนกว่าเทียนเราจะหมด
เอาเป่าเป่า โอ้
โอ้ยน้ำล
โอ้
ก็กว่าจะได้เป่าเค้กเสร็จก็คือจุดกันไปประมาณหลายรอบมากเนาะทุกคนก็มีเด็กๆด้วยก็มีความสุขมากๆเลยเนาะเบลก็ยิ้มก็หัวเราะกับเป็นการเป่าเค้กที่มีความสุขมากๆเลยนะคะปีนี้เค้กฝอยทองมีทั้งสีเขียวสีเหลืองก็คืออร่อยมากๆเลยที่แถวที่เบลอยู่เนี่ยร้านเค้กไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ร้านไก่ทอด KFC อย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีนะทุกคนแต่อย่างน้อยมันก็มีพิซซ่าแหละทุกคนมีร้านเค้กอะไรเงี้ยมันก็เป็นอำเภอที่ไม่ได้ใหญ่มากอะไรหรอกในตลาดเงี้ยเราก็อยู่ใกล้ตลาดแล้วก็ไปมาได้ง่ายก็สะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากๆอยู่ที่นี่รู้สึกว่าเบลกินอิ่มนอนหลับแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลย <laughs> ก็มีความสุขนั่นแหละทุกคนก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอย support ให้กำลังใจกันเสมอนะคะและอีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่เล็กกับแฟนนะทุกคนแกอยู่ต่างประเทศบอกว่าวันเกิดเบลก็อยากจะให้ของขวัญที่ใหญ่มากๆเบลก็เลยถามว่าอยากจะให้ของขวัญอะไรคืออยากจะซื้อเครื่องซักผ้าให้เบลเครื่องหนึ่งทุกคนค่ะเบลก็ว่ามันก็ใหญ่มากเลยนะเบลเกรงใจมากๆเลยเป็นของขวัญที่ใหญ่มากๆเบลก็ขอบพระคุณพี่เล็กกับแฟนมากๆเลยนะคะที่ซื้อเครื่องซักผ้าให้เบลก็ยังไม่ได้ไปซื้อหรอกทุกคนเพราะว่าเบลมีนัดส่งของขายของแพ็คของ pre-order แล้วก็เขียนออเดอร์หลายอย่างด้วยก็ว่าเดี๋ยว วันไม่เกินวันสองวันนี่แหละเดี๋ยวเบลจะไปพาทุกคนไปซื้อเครื่องซักผ้าไม่รู้ว่ามันจักบาทเนาะ <laughs> ก็บ่รู้ว่ามันจักบาทค่ะทุกคนมันค่อนข้างที่จะแพงนะเบลไปซื้อหม้อหุงข้าววันนั้นก็399ขนาด2ลิตรแล้วเบลขับรถผ่านตามตลาดเนี่ยเบลเห็น 2,999 3,999 ถ้าเป็นแบบอย่างใหญ่ๆก็แบบ 5,999 อย่างนี้ก็มีนะทุกคนเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนมากมันก็จะราคาเนี่ยเนาะมันค่อนข้างแพงโอ้ยอยากได้ผัวเป็นเจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นเราคงจะได้ราคาลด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 เลยนะ <laughs> มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะทุกคนว้ายลูกสองแล้วผู้ใดสิมาเอามาเอาก็ซ้ำนะจ้าฉันจะอยู่คนเดียวตลอดไปฉันจะเป็นโสดไปแล้ว <laughs> พูดคุยสนุกสนานเฮฮากันไปนะทุกคนเราก็จะไม่เครียดไม่อะไรเพราะว่าโอ๊ยเราเครียดมาเยอะแล้วเรามาถึงบ้านเกิดแล้วเรามาถึงบ้านที่เราเกิดแล้วเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเรามีความสุขเราก็จะไม่พูดเรื่องเครียดแล้วนะทุกคนเค้กก็อร่อยมากหวานมันกำลังดีแต่ว่ากินได้หลายก็หวานหวานความรักโลกนี้เป็นสีชมพูหวานคักหวานแน่ <laughs> เบลน่าจะเอาเค้กที่มันเป็นช็อกโกแลตนะเด็กๆคงจะชอบแต่ว่าพอชิมไปเค้กคำหนึ่งอนนาก็ไม่ค่อยกินเนาะน้องอดินก็เลือกกินพิซซ่าเพราะว่า ตอนที่เบลไปซื้อพิซซ่าน่ะเขาบอกกับพี่สาวเบลว่า พิซซ่าอร่อยมากเลยนะ น้องอดินค่อนข้างที่จะกินเก่งมากๆเลยนะทุกคนอันนานี่ก็เริ่มกินเก่งเหมือนพี่ เพราะว่าเห็นพี่กินเยอะก็กินตามเนาะเพราะว่าน้องไม่ได้กินนมเบลแล้วก็เลยแบบกินข้าวแทนอย่างเงี้ยก็พากินนู่นกินนี่กระจุบกระจิบไปก็คือกินไปได้เรื่อยๆเลย แต่น้องอดินนี่ก็คือกินเก่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแหละทุกคน <laughs> คือไผล่ะคือแม่มันนี่แหละ <laughs> นี่แหละลูกแม่ก็เหมือนแม่ละจ้ะกินเยอะๆเลยลูกน่ารักที่สุดโอ้ยพิซซ่าก็ราคาไม่แพงนะทุกคน 79 บาทหน้าปูอัดชีส
ไหนกูดไหมกูดไหม กูดไหมทำงี้
ซอสมายองเนสบ้านเรามันจะค่อนข้างหวานเนาะแต่ว่าถ้าเป็น
ไหนกูดไหมกูดไหม กูดมา
ซอสมายองเนสประเทศอิหร่านมันจะรสชาติออกเปรี้ยวมันจะไม่เหมือนเลยท
กินข้าวโพดดิเดี๋ยวมันส้มี่ไม่ได้
นู่นเขาชอบรสเปรี้ยวมากๆเลยแต่บ้านเรามันจะรสกลมกล่อมรสหวาน
ปวด
เด็กๆก็เลยกินแบบกันแบบอร่อยอร่อยมากอันนาก็ชอบตอนที่เบลไปซื้อของอ่ะพี่ก็พากินพวกข้าว
อยู่ไหล ล้างมือล้างขามาเลย น้ำบ่ต้องใส่จะทำน้ำอุ่นก็ได้
โพดกันจนอิ่มแล้วนะทุกคนเจอพิซซ่าอีกกินเข้าไปกันคนละชิ้นสองชิ้นก็คือ
อุ่นดีขนาด
จุกไปเลยจ้าบ่จุกจังใดลูกข่อยก็คือเบื่อมเอาบ้ามเอาดูน้องอดินกินดิ <laughs> เฮ้ยมาเด้อมาเลี้ยงลูกซอยกันเด้อค่ะ
ร้านนานา
<laughs> ตอนที่เบลออกไปข้างนอกนะทุกคนเบลก็ไปซื้อมุ้งมาด้วยเพราะว่ายุงกัดลูกหน้าน้องอดินเนี่ยกัดจมูกด้วยนะทุกคนอุ้ยบวมว่าไม่ลูกข่อยเป็นแบบแตกหนุ่มเป็นสิวนู่นแหละยุงกัดจ้ากัดแก้มกัดอะไรมาจุบแก้มแน่จุบขาแน่ เวลาที่ยุงกัดยุงอะไรอ่ะน้องจะแบบว่าเป็นตุ่มที่ใหญ่มากๆจะแพ้น้ำลายยุงอ่ะทุกคนแล้วมันก็จะใหญ่มากเบลก็เลยไปซื้อมุ้งมาเลยตอนแรกว่าอยากจะได้มุ้งที่มันเป็นมุ้งเต็นท์นั่นแหละแต่มันไม่มีขายเขาจะรอสั่งจากเน็ตมันก็หลายวันเนาะเบลก็เลยไปซื้อตามร้านเลยเอามุ้งแบบนี้ก็ได้มามัดเอาแล้วก็มาห้อยห้อยอันนี้เอาดีกว่าที่เราจะรอจากอินเทอร์เน็ตแล้วทำให้ลูกยุงกัดวันสองวันนะทุกคนถ้านอนแบบนี้จะได้นอนสบายก็เลยเลือกเนี่ยสีเขียวเหนียวซับมาเลยค่ะกางมุ้งให้ลูกนอนไปเลยเด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจว่าแม่เฮ็ดอีหยังเนาะบาดที่นี่นะ <laughs> อยู่แบบนี้นะลูกวิถีอีสานแม่ก็อยู่มาแล้วเกิดมาเป็นคนเบิดชาตินี่ก็ถือซะว่าเป็นคนดีแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วแหละลูกก็ต้องอยู่ได้แม่ก็อยู่ได้ลูกก็ต้องอยู่ได้คือกันเด้อค่ะเด้อปรับตัวกันไปเนาะนี่แหละมุ้งที่เรากางก็คือเป็นอารมณ์นี้เลยทุกคนสีเขียวๆกับสีฟ้ากางมุ้งเข้าไปแล้วบ้า มันก็ดีอยู่นะทุกคน เก็บมุ้งเก็บอะไรให้เรียบร้อยเด็กๆจะได้นอนสบายยุงกับสิบ่กัดพร้อมกัดลูกไม่พอนะกัดเบลด้วยค่ะมันน่าโมโหมากเลยแล้วตีมันไม่ได้มันโอ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบินเร็วมากนะทุกคนโมโหมากขนาดเปิดพัดลมเปิดทั้งแอร์ก็ยังเอาสู้ยุงไม่อยู่ทุกคนแต่ว่าบ้านเรามันก็ยุงเยอะเนาะมันก็ต้องป้องกันไว้มีมุ้งมีอะไรมันก็ดีกว่าก็ต้องคอยระวังว่ายุงมันนู่นนี่นั่นหลายอย่างเบลก็อยากซื้อยากันยุงมาจุดไว้ข้างนอกจุดไว้ข้างนอกเดี๋ยวยุงมันก็แห่มาข้างในรุมกัดเราอีกกันกับบ่แม่นอีกเนาะ <laughs> มารุมตีสันอีลุงตุงนั่งอีกแล้วบายไฟติ้งกับยุงอีกแล้วฆ่ากันให้ตา ยอ้ายกะบ่เซาฮัก <laughs> นี่พูดถึงยุงเนี่ยร้องเป็นเพลงได้เลยนะ ไม่ใช่อะไรนะ ทุกคนมันมีความในใจลึกๆ แต่ว่าเก็บไว้ในใจคนเดียวตลอดไป <laughs> เด็กๆก็มีความสุขในการนอนมุ้งนะทุกคน ครั้งแรกเป็นประสบการณ์ หลายรอบแล้วแหละ ไปนอนบ้านพี่สาวแต่มันเป็นมุ้งเต็นท์ไงเขายังไม่เคยกางเต็นท์อะไรแบบนี้ มันก็เลิศดีอยู่นะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ